สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม 안녕하세요 LIl Lamyai คามิดา <laughs> วันนี้ผมจะมาเล่นเกมทายชื่อเพลง K-pop กันนะครับผม โดยผมจะมาเล่นกับสาวเกาหลีเด้อ ไม่ใช่ผมก็ชื่อว่าจียอน ตากุกนะครับ โอเคครับ อันนี้เพลง กังนัมสไตล์ป่าวะ ใช่กังนัมสไตล์ โอเคครับ ซึ่งผมจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะ เอ้ย โอ้โห ตอบไม่ได้ว่าเพลงนี้เพลงอะไรอะทีทีไง เดี๋ยวผมร้องให้ฟัง I'm a TT เฮ้ just my TT เฮ้เฮ้ อือหือร้องอย่างเพราะ สมแล้วที่คนเรียกโอปป้า หยอกหยอกอ๋อ อันนี้อะไรอะยังไม่ได้ทันได้ตอบเลย อันนี้ โมโมแลนด์ปะ โอ้โห เพลงนี้ ตู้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  อันนี้ Fake Love แน่นอน ทุกคนอยากให้ผมร้องให้ฟังอีกปะ Fake Love Fake Love เฮ้เฮ้นึกว่าต้นฉบับมาร้อง โอ้โห โคตรเพราะ เพลงนี้Gentleman บอกว่าวะ ซึ่งผมจะไม่พิมพ์นะครับ ผมจะให้ผู้หญิงคนนี้พิมพ์นะ เพราะว่าผม พอรู้ชื่อเพลงอะแต่พิมพ์ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ EXO เหรอ อันนี้ DNA อยู่แล้วครับน้องๆ เพลงอะไรอะ Love เหรอ More and More โอเคครับ โอ้โห เพลงนี้บูมไม่ยะ So what คุณโอ้โห ไอคอนครับ ไอคอน อันนี้ใครอะครับ BNK หรือเปล่า NCT 17 เพื่อน 17 อันนี้คือผมในอนาคตนะ อันนี้ผมไม่รู้นะ วงอะไรอะ ตอบทีสิ วงอะไรอะ ฮีโร่เพลงอะไรฮีโร่ บอยแบนด์ผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่อะครับ รู้จักแต่วงแบบผู้หญิงอะอันนี้บิ๊กแบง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 เฮ้เฮ้เฮ้ ลาตาต้าโอ้โห เก่งเกิน สมแล้วที่เป็นคนเกาหลีอะครับ โคตรเก่ง เขาน่าจะเป็นคนเกาหลีโดยแท้เลยนะ BTS แน่นอน BTS อะรู้แค่นี้แหละ ไอดอลชื่อเพลงว่าไอดอลอันนี้วงอะไรครับ สีแดงๆเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะไม่รู้นะ search Google อยู่หรือเปล่าเนี่ย ใช้เวลานานจัง ลาอะไรอะลาวีอินเอ็นโรดเหรอ อันนี้ Not Shy ใช่ไหม ไม่ใช่ Wannabe นี่วง ดันดันอะไรวะ อันนี้ To Anyone ใช่ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่
Girls' Generation เพื่อน
โอ้โห เพลงนี้ครับ โอ้โห เพลงนี้ Let's Kill This Love อันนี้วงอะไรอะครับ สีดำๆนี้ วงไอ้นี่เปล่า เบฟเกิลเหรอ ไม่ใช่ละ เขาพิมพ์ว่าอะไรอ่ะแอด อาดี ดีออส <laughs> เขาพิมพ์ว่าอะไรวะ ดูเหมือนเขาจะตอบไม่ได้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ กด sub ผมด้วยนะ เอ้า หายไปแล้ว โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ บาย